สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้พวกผมมาฝึกนกนะครับคอนเย็นนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3นะครับบ่าย 3 23 นาทีนะครับพี่น้องครับ เนาะก็พอมี ข้าวอยู่ครับเขาปลูกข้าวอยู่ครับ น้ำเขื่อนนะครับ ก็มีบางไร่ที่เหลืองนะครับ ที่เหลืองก็เหลืองอยู่แต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกันนะครับ ที่เหลืองๆคือคนนอนเฝ้าครับไล่พวกนกกระจอกนกกระจิบนกกระจอกนะครับ กินข้าว นะครับ วันนี้ก็เลยพากันเอานกใหม่นะครับ มาฝึกมาไล่ นะครับ ผมมากับจันแหลมจันแหลมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาไล่ช่วงเย็นๆเอานกใหม่มา
แม่นใจเย็น บ่าย 3
นะครับ ผมก็เอาตัวที่ ผมเอาใส่พะเนียดมาวันนั้นนะครับ ที่ไม่ได้ขึ้นต้นไม้ นะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาลองดูนะครับพามาลองขึ้นต้นไม้ลองดู
ครับ มันจะเป็นยังไง
ส่วนอาจารย์แหลมเอาตัวไหนมา
บักหยับ
โอ้ครับครับเป็นนกที่พอมีเฉลยแล้วนะครับแต่ของผมนี่คือ
บักหยับ ครับ
เอาออกเป็นครั้งที่สอง
ครับ
นะครับ จริงๆมันไม่ใช่ ช่วงฝึกนกหรอกครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันอดใจไม่ได้เนาะอาจารย์แหลม
แม่นเจ็บบ่ได้
ครับนกต่อเราก็ของผมก็บาดเจ็บของอาจารย์แหลมก็ถ่ายขนครับ
ไทยคน ไทยคนเหรอครับ
มันไม่มีตัวเล่นเลยครับพี่น้องครับนะ
บ่มี
แต่ว่าก็เอ้ายังไงก็พอได้แก้ขัดครับพี่น้องครับขอให้ได้ถือพะเนียด
ลองเบิ่ง
กับไม้เศร้าก็พอใจแล้วครับ นอนหลับแล้ว
ครับ
<laughs> นะครับผมเนาะ
ครับ
เอาโอเคครับยังไงก็รอดูครับวันนี้อากาศก็ถือว่าไม่ร้อนมากเพราะว่าอยู่ใกล้หนองน้ำ
แม่น ครับไก่น้องน้ำ
นะครับวันนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มนะครับเขาปลูกข้าวกันหมดเลย
ครับ
นู่นครับไปถึงนู่นแหละ นะครับบ้านพ่อขอดนู่นแหละครับ <laughs> เนาะเอาโอเคครับขออนุญาตนะครับหา ต้นไม้นะครับ พรางพะเนียดก่อนนะครับ ใบไม้อยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ ตอนนี้เจ้า ตัวหมายผมก็โอเคแล้วครับผม เรียกแล้วครับ ขอให้ฝึกง่ายๆครับนกแบบนี้ <laughs> โอ้ ถือว่าโอเคครับ นกมันลงมาจากภูเขาครับ นี่ของอาจารย์แหลมใส่ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ใกล้ด้วยนะครับ นะ เป็นตัวเร่งอย่างดีเลยนี่แหละครับผมการฝึกนก นะครับถ้ามีตัวไหนที่แบบว่ามันคันนี่คือเราอย่าใส่ห่างครับนกฝึก นกกำลังเริ่ม จะลงมานะครับ เสียงมันยังไม่ค่อยจัดจ้านครับนกเพิ่งออก นะครับเดี๋ยวต้องไล่กันนู่นแหละครับได้นกเข้าสู่นกต่อนู่นแหละครับถึงนกเสียงมันจะ จัดจ้านครับพี่น้องครับ ตอนนี้ยังไม่ขันโยนนะครับมีแต่เรียกอย่างเดียวเนาะ รอดูต่อไปครับพี่น้องครับ ครับก็ใส่ต้นแบบ สูงๆไว้ครับสัญญาณไม่ถึงครับถอยออกมาอีกนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าสัญญาณถึงหรือเปล่าต้องขออภัยนะเมื่อกี้อยู่ใกล้นกเกินไปครับก็เลยแบบ คืออยากได้ยินเสียงมันขันนะครับสัญญาณมันจะได้ถึง นะครับก็ได้ยินเสียงดังที่หมายแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะใส่ ป่าข้าวครับพี่น้องครับมีแต่อุปสรรคครับเพราะว่าชาวนาเขาทำที่ไล่นกนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาแบบ สังกะสีครับสังกะสีกระทบกันนะครับ จับเชือก สั่นนะครับบางทีก็มีจุดประทัดก็เลยไม่ไหวครับเลยชวนอาจารย์แหลมถอยมาที่ นี่แหละครับ ตรงที่แบบนี้ครับที่เขาไม่ทำนา นะครับก็เลยแบบ <laughs> ถอยก่อนถอยก่อนนะครับผมอย่างนี้นะ ยังไงนกมันก็ไม่ไปอยู่แล้วครับตรงนั้นนะเพราะว่ามัน คนนะครับคนที่ เจ้าของนาที่ ข้าวมันเหลืองครับเขาทำแบบอย่างนั้นนะครับเอาไม่ว่าจะเป็นหุ่นไล่กาบ้างไม่ว่าจะเป็นสังกะสีที่แบบว่าให้มันกระทบกันให้มันดังเกิดเสียงนะครับเพื่อให้ไล่นกนั่นเองนะครับ สำหรับผมก็ ถือว่าประทับใจแล้วครับตอนนี้นะครับไม่เป็นไรแล้วนะครับได้ยิน ขัน 2-3 ยกแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> อุ่นใจแล้วครับผม ครับก็ ยังไม่ถึงเวลาเอานกลงหรอกครับพี่น้องครับแต่ว่า <laughs> วัวฝูงใหญ่มาใต้ต้นผมว่าอยู่นกทำไมมันไม่ขันครับพอมาเห็นอีกทีวัวโผล่มาจากไหนไม่ทราบเหมือนกัน นะครับคงจะมาจากข้างล่างนู่นแหละนะครับ โอ้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องครับ ก็ มาบ่อที่อันนี้บ่อเจ้า นั่นนะครับนี่บ่อเจ้าเรด้านะครับนี่ นะ เจ้าเรด้านี่เห็น น้าอ้วกบอกว่านี่นะครับแถวนี้แหละนะครับนี่เจ้าเรด้านะครับอยู่แถวๆนี้แหละนะครับติดตะข่ายแถวนี้เลย นะครับแล้วก็เจ้างิ้วหลอดผมครับนี่ ตัวนี้แหละครับพี่น้องครับ ที่ผมได้เจ้างิ้วหลอดวันนั้นนะครับนี่ บ่อเดียวกันนะครับกับเจ้าเรด้าแล้วก็เจ้างิ้วหลอดผมนะครับเนาะ ก็ถือว่าผ่าน ทั้งคู่นะครับเนาะ นู่นนะครับดูครับ โอ้โห ดูคนครับ <laughs> ทั้งวัวทั้งคน นะครับเต็มไปหมดเลย ครับก็คงจะเอา นกลงแล้วครับนู่นท่านไล่มาจากนู้นนะครับผมทางนกผมเลยนะครับว่าอยู่ทำไมนกมันไม่ขัน นะครับเอาโอเคครับ ขออนุญาตเอานกลงก่อนแล้วกันนะครับ ครับก็ไล่ผ่านนกผมมาเลยแหละครับพี่น้องครับนี่ไล่มาตรงนี้เลยนะครับผ่านนก ใต้ต้นหนูมาเห็นอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าตรงพุ่มนี้มันบังนะ เห็นแต่บัวโผล่มาก็เลยว่าโอ้ ถ้าขึ้นเหยียบพะเนี่ยนี่เสร็จผมนะครับนี่ <laughs> จานแหลมมาลงเรียงเนาะ เห็นผมเดินมาโอ้เอามาแล้วครับนู่นจานแหลม นกลงนะครับ นกป่าไม่ขันครับพี่น้องครับบินมาเฉยนะครับ บินมา หา แบบห่างๆนะครับ นั่นคือนกมันไม่สู้เลยครับพี่น้องครับมันบินมาหากินลงหากินแล้วก็กลับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น นะครับตรงนั้นมันจะมีข้าวเหลืองอยู่ตรงนั้นนะครับ นะ เมื่อกี้ไปฝั่งนู้นครับนะ คนจุดประทัดนะครับก็เลยโอ้ ถอยเลยครับผมขึ้นมาหาที่แบบ นั่นนะครับแต่พอมาตรงนี้ก็ ดีอยู่ครับนะคนไม่กวนแต่ว่าวัวครับทีนี้ตอนเย็น นะครับ ดิ้นแน่ๆนะครับนกผมโอ้ เมื่อกี้น่าจะดิ้นแรงกว่านี้อีกวัวครับ ตกใจ เอาดูนะครับดูดิ้นแล้วครับ โอ้ เอา <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตนกลงเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะช้ำครับพี่น้องครับครับก็ถือว่าดิ้นอยู่ครับพี่น้องครับเนาะ ถือว่าครั้งแรกนะครับนี่ครั้งที่แล้วไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะครับครั้งที่ แรกก็คือเอาแค่เอาห้อยไว้นะครับตรง ต้นไม้ตามที่ท่านเห็นนั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็ ถือว่ามีปลายปีกแตกอยู่ครับพี่น้องครับนะ ก็เป็นธรรมดาครับนก ออกครั้งแรกครั้งต่อไปเขาคงจะรู้แล้วก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ ตัวนี้นะครับเจ้า เป็นนกเฉลยเจ้าหลบสามนะครับนี่ตัวหมายนะครับบ่อ หลุมหินนะครับมาแถวบ้าน อาจารย์แหลมที่อาจารย์แหลมได้วันนั้นนะครับตัวหนึ่งนะครับเนาะ ก็ถือว่าเสียงยังไม่นั่นเท่าไหร่ครับเสียงนกมันยังเป็นแบบว่ามันยังไม่ใช่นกที่จัดจ้าน นะครับนกที่ เสียงมันจัดจ้านนะครับก็คือนกที่แบบว่ามันเป็นนกต่อแล้วนะครับเสียงมันแบบว่า มันออกเต็มที่แล้วครับนกมันเกณฑ์เต็มที่แล้วนะครับส่วนเสียงตัวนี้ก็อนาคตผมว่าเดี๋ยวท่านจะได้ฟังแน่ๆนะครับว่าเสียงมันจะจัดจ้านอะไรยังไงนะครับแต่ วันนี้เสียงก็ยังเป็นแบบยังไม่แน่นนะครับเนาะนกยังนั่นอยู่ต้อง รอให้ได้อายุกว่านี้แล้วก็รอให้ออกบ่อยๆโอ้แตกครับ แตกน่าจะแตกช่วงวัวมานะครับเมื่อกี้นี่นะ พอวัวมาใต้ต้นครับพี่น้องครับ <laughs> เอาโอเคครับขออนุญาตนะครับเก็บนกก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ นกตัวนี้นะครับเนาะถือว่าผ่านครับวันแรกก็โอเคแล้วนะครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับผมยิ่งกว่าได้นกครับนี่อย่างนี้นะครับ ยิ้มนะครับยิ้มทั้งวันนะครับเมื่อกี้นี่นะครับ ครับก็นกลงทั้งคู่แล้วเนาะจ่าแหลมเนาะ
ครับครับลงแล้วลงแล้ว
เป็นไงครับมีนกเข้าไหมครับฝั่งนู้น
บอ
นกป่าเงียบ
ครับนกปลาเงียบ
วันนี้ไม่ได้ยินเสียงนกป่าสักตัวเลยพี่น้องครับ
แมน
มันก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าตัวไหนเสียงอะไรยังไงมีแต่นก
มีแต่นกตัวนี่แล้ว
ผมกับนกอาจารย์แหลมนี่แหละครับขันใส่กันอยู่นี่นกผมก็ขันเพราะว่านกอาจารย์แหลมนี่แหละพี่น้องครับ
ครับใส่กันอยู่
ก็ ถือว่าได้ ซ้อมนกไปด้วย
ครับแมนแมน
นะครับ ผ่านอยู่ครับวันนี้สำหรับ เจ้าตัวหมายของผมนะครับผม เราจะเปลี่ยนชื่อให้เป็นเจ้าสมหมายนะครับโอ้
ผสมไว้
ชื่อโบราณเนาะอาจารย์ นะครับชื่อโบราณเจ้าสมหมายว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ก็มีแตกนิดๆครับเพราะว่าตกใจ นั่นแหละครับผม
ครับ
<laughs> ฝูง ไฮยีน่า
ครับ
นะครับผม ก็ถือว่าวันนี้ มันไม่ใช่ช่วงที่จะมาฝึกนกครับพี่น้องครับ
ครับครับ
แต่ว่ามันไม่มีอะไรทำพี่น้องครับ
ครับ
มันใจจะขาดครับนกต่อก็เจ็บนั่นแหละครับผมก็เจ็บของอาจารย์แหลมว่าถ่ายขน
แม่นครับไทยคนเขานึกว่ามีนก
นะครับถ่ายขนเกือบหมดเลยครับนี่คิดดูว่าจริงๆนกเนี่ยที่เอามาวันนี้คือจริงๆยังไม่อยากจะเอามานะครับนี่
ครับ
ต้องนู่นแหละครับต้องรอช่วง หน้าฝนนะครับช่วงที่เขาหว่านข้าว นาปัง
แม่นแม่น
นะครับ หว่านข้าวนาปีครับไม่ใช่นาปังตอนนี้นาปังเริ่มจะเกี่ยวแล้วฝั่งนี้เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นแม่นครับ
นะครับเขาจะ
เริ่มเลี้ยงไรแล้วท่านนี่ครับ
ครับนะ
เป็นบางทุ่ง
เดือนมิถุนายนนั่นแหละพี่น้องครับนั่นแหละคือจะเอาออกช่วงนั้น นะครับแต่ว่ามันไม่มีนกที่เอาออก
มันมี แม่นนกมีนกกิเลนเนาะ
นะครับมันก็เลยจำใจครับวันนี้ผมจำใจเลยแหละนะครับงัดตัวนี้ออกมาแต่ก็
ผ่านด้วยดอก
ถือว่า หายเหนื่อยหายเซ็งกันครับเพราะว่าได้ยินแบบนี้แล้ว นะครับผมนะบนภูก็ไม่มีเนาะอาจารย์แหลมเนาะนก
เงียบ
เงียบกริบเลย
ตั้ง
นะครับ
พ่อใหญ่นี่ว่านก หอมนี่บ่ใครหลายบ่ใครมีเราว่าบ่ใครมีเสียงนกขันเลย
อ๋อครับเจ้าของวัวนี่เนาะ
แม่น
ครับผมบอกว่านกไม่ค่
เราว่า บ่มี
อยมีเลยนะครับเนาะ
ครับบ่มี
นะครับนะครับดูครับเมื่อกี้นี่ฝูงวัวนะครับมาหานกผมโอ้ว่าอยู่ทำไมไม่ขันนะครับนกผมนี่ ครับ โอเคครับวันนี้ก็ถือว่ามาพอให้พี่น้องได้มาคลายเครียดกับพวกเราผมหวังว่าหลายที่คงจะไม่ต่างกับพวกเราหรอกพี่น้องครับอากาศแบบนี้นะครับเนาะถ้านกไม่เก่งจริงนี่รับรองครับช่วงนี้ผมบอกเลยว่า
โอ้ย
ไม่เห็นตัวนกป่าแน่ๆ
บ่เห็นแล้วก็มันก็บ่
<laughs>
นั่นทำว่าขันให้เขาได้กินหอมบ่แล้ว
ครับผมครับผมจะเป็นแบบนั้นแหละก็ต้องทำใจครับพี่น้องครับเนาะมันจะเป็นช่วงของมันที่เวลานกต่อเราถ่ายคุณก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะแบบ
ครับ แม่น
อึดอัดนะเอาง่ายๆนะครับถ้ามันจะหานกเก่งแบบเหมือนกันตัวเดียวทั้ง เหมือนกันทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้ทีนี้
บ่
นะครับมันก็เก่งแค่ไม่กี่ตัว
เขาก็ต้องฝึกแล้วอะดิ
ครับผมนะ
ต้องงัดออกมาแล้วซุมมันสิเป็นออกแอบก็ต้องงัดออกมาเรียน
ครับกว่าจะถึงนกตัวเก่งเราก็ อายุเยอะไปทีนี้แก่เฒ่าไปนะครับนั่นแหละมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับเนาะ
ครับ แม่นแม่น ไอ้ซุมนี้แหละว่าแท่น
นอกจากจะคัดขึ้นพร้อมกันปีเดียวกันเลยอย่างเงี้ยมันก็
แม่น
คัดเป็น10ตัวปีเดียวกันอย่างเงี้ยอันนั้นนะโอเคอยู่แต่ว่ามันก็จะหาที่ไหนนะครับทีนี้
โอ้ยมันก็สิไปแอบมันเข้ากัน
<laughs> เอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อยังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับ
ครับ
กับทีมงานนะครับจ่าแหลมไปก่อนครับจ่าแหลมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ